เสื้อขาดจ้องปองเจงแปงตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสามป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาเห็นใครฟีเฝ้าไต่ถามได้ข่าวคนงามไปอยู่อยุธยา จากสกลเมืองหนองหานลมจากนครพนม นี้ไรนี่นา ทิ้งพระธาตุที่เราได้บูชาจากอีสานบ้านนาลืมคำสัญญาที่เคยเว้ากัน อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทร์ เจ้าจากกันไปหลายวันเมื่อไหร่จอมขวัญจะคืนกลับมา เสื้อขาดสวอแสแวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา เดี๋ยวนี้ฝนตกเนืองนองพี่ตามหาน้องจนทั่วทารา บ้านเสียเถิดแดงจ้าให้กลับคืนมาเมืองนครพนม สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้แอดมินก็พาเพื่อนๆมาลัดเลาะนะครับในเส้นทาง บ้านสามขานะครับ ไปบ้านก้านเหลืองดงนะครับ เส้นทางก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่มากๆครับ บ้านสามขาก็อยู่อำเภอว่านใหญ่นะครับ สำหรับบ้านก้านเหลืองก็อยู่อำเภอดงหลวงนะครับ อำเภอดงหลวงก็เป็นอำเภอที่มีป่าค่อนข้างเยอะครับตามที่เห็นเลยครับ พื้นที่ สองข้างทางก็ประกอบด้วยป่า ครับน่าจะเป็นป่าเบญจพรรณนะคือป่าไม้หลากหลายชนิดนะครับเป็นพื้นที่อุทยานนะครับ เป็นโครงการบ้านน้อยในป่าใหญ่นะครับก็คือ มีหมู่บ้านแทรกอยู่ในป่านะครับเป็นหมู่บ้านในพื้นที่อุทยานนะครับ บ้านแต่ละบ้านก็จะห่างกัน ยี่สิบถึงสามสิบ โลนะครับก็จะมีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆนะครับ สำหรับท่านที่ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกนะครับ ผมขอแนะนำคอลลาเจนสำหรับข้อเข่าโดยเฉพาะนะครับที่ เป็นคอลลาเจนที่สรรสร้างมาเพื่อ คนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกนะครับเราต้องไม่ ไปทานคอลลาเจนที่ทำมาเพื่อความสวยความงามนะครับหากเราต้องการ ที่จะรักษาข้อเข่าโดยเฉพาะนะครับ แต่ถ้าหากว่า เราต้องการคอลลาเจนเพื่อความสวยความงามก็จะเป็นคอลลาเจนอีกแบบหนึ่งนะครับขอให้สอบสอบถามผู้ขายว่าเป็นคอลลาเจนแบบไหนว่าเป็นคอลลาเจนสำหรับข้อเข่าหรือว่าเป็นคอลลาเจนสำหรับเพื่อความสวยความงาม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า แปด กล่องละหกร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง